สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะ มาพบกับ เพจ SHOT เด็ด XSHOT ครับ สวัสดีชาว Socialcam และชาว YouTube ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็คือว่าจะมาด่าระบายไอ้อ้วนนะครับ ไอ้อ้วนที่แย่งแฟนเพื่อน part 2นะครับ ครับผม เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับว่าในห้องนี้มีใครบ้าง ท่านแรกครับ AK ยินเดอผ่านครับ @เมล เยสคอร์ด ครับ ท่านที่สองครับ Selective Support ครับ ท่านแอดดิวครับแอดดิวแอดดิวดิวซัพพอร์ตครับ นี่สมาชิก VIP ของเรานะครับ FL เจมมี่ท่านเจมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไอ้อ้วนนะครับ ไอ้อ้วนที่มันชอบแย่งแฟนเพื่อนนะ ไหนเดี๋ยวจะขอให้แบบ ทำแอดมินอื่นบ้างขอระบายให้แอดมินอื่นระบายบ้าง อ่ะเชิญระบายเลยครับใครจะระบายก่อนครับ
ผมแล้วกันนะครับ ก็ฝากถึงไอ้เหี้ยอ้วนหน้าปวกอเมริซอนหน่อยนะครับ ไอ้เหี้ยมึงแย่งเพื่อนอ่ะแย่งแฟนเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยคิดว่า มันยังไงไอ้เหี้ยกู ถึงกับด่าไม่ออกกูเห็นการกระทำของมึงไอ้เหี้ยมันทำให้กูติดสตันเลยนะเว้ยมันหน้าด้านเกินไอ้เหี้ยเข้าใจปะ เหี้ยมึงลูกผู้ชายปะวะ มึงหาใหม่ดิเหี้ยหรือว่าน้ำยามึงไม่มีไอ้สัตว์ฮะ
กวยไม่มีปัญญาไปจีบต้องรอเสียบชาวบ้านเขาเหรอไอ้เหี้ยฮะ กวยคิดมั่งคิดมั่งนะ ไอ้สัตว์ไปแย่งของคนอื่นเขาไอ้เหี้ยถ้าพ่อไปมีชู้แล้วแม่งโดนชู้แย่งไปจะเป็นยังไง ไอ้สัตว์มึงคิดมั่ง แล้วเรื่องที่สองมึงปีนเกลียวกูไอ้เหี้ยมึงอายุเท่าไหร่ฮะ ไอ้สัตว์ แต่มึงปีนเกลียวไอ้เหี้ยพวกกูอายุ18ขึ้นนะเว้ย แล้วมึงอะอายุเท่าไหร่17 16ไอ้เหี้ยใช่เพื่อนเล่นมึงอะ อะ กูถามหน่อยเหี้ยเรียกพี่ไม่เรียกไม่เป็นไร เรียกเฉยๆได้ก็ได้แต่ว่ามึงอย่าเรียกพวกกูไอ้อะกูไม่ชอบมึงละ แล้วมึงแบบว่าเหี้ยปีนเกลียวเกินอะ ด่าอะไรอย่างเงี้ยอายุกูเท่ากับมึงเหรอ ถามหน่อย นะแล้วเรื่องที่สองไอ้เหี้ยมึงด่าใครหน้าลาวไอ้เหี้ยฮะ มึงด่าใครไว้หน้าลาว หน้ามึงอะลาวกว่ากูอีกไอ้สัตว์โถไอ้เหี้ยหน้ามึงยังกระปวกไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ย มึงดูหนังหน้ามึงก่อนที่จะด่าคนอื่นมึงเข้าใจป่ะ เหี้ย ควยอ้วนยังไงเห็บหมาไอ้เหี้ยตัวพองยิบหายเตะขันแมนยุบเลยเหี้ยกูฝากไว้แค่นี้แหละไอ้สัตว์
อ่า ท่านเจมส์ครับมีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ
เย็ดโด้ไอสัตว์กูฟังมานานแล้วไอสัตว์ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไหนควายไอสัตว์แต่จะมาหัดลงหัดแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งนั่งพูดอยู่โบไอสัตว์แต่เมื่อกี้พวกมึงด่าเก่งอย่างไรอ้วนไอสัตว์ทำเป็นโชว์ลงโชว์ลาไอสัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแล้วมึงฟังเองสัตว์แต่กูแล้วไม่มีสาระหรอกมึงจะทำไมกูเหรอไอสัตว์ไอ้เหี้ยมึงโง่อะไรไงควายไอสัตว์เขางอกอย่างกูป่ะไอสัตว์อย่างมึงอะคงเขาแบบ แบบเตี้ยๆใช่ป่ะไอ้เหี้ยโถไอ้หน้าปวกไอสัตว์ไอ้กูเขาขวิดหน้าแม่งไอสัตว์ไอ้เหี้ยทำเป็นโชว์เจ๋งไอสัตว์ก็ได้แค่อ้วนดำเท่านั้นแหละมึงไงสัตว์ไอ้หน้าสิวไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไอ้ควายสัตว์ไอ้เหี้ยมันจะไปแย่งแฟนเพื่อนกูกับพ่อมึงไอ้สัตว์เหี้ยแบบไม่มีใครจะให้เอาไงสัตว์ห้ามมีปัญญาแค่นี้เลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโถไม่มีอะไรจะแย่งคนอื่นหรือไงสัตว์เหี้ยไอ้ควายเอ้ยไอ้สัตว์ก็เป็นเจ๋งมากไอ้เหี้ยก็ได้แค่หนังไข่หน้าราวกับพ่อแพ้หมานะมึงไอ้สัตว์โถไอ้ปากกะโฮโตคือไอ้เหี้ยแหมแดกน้ำเฝ้ามึงหรือเปล่าล่ะมึงไอ้สัตว์ห้ามมึงถึงเกิดมาได้เนี่ยไอ้เหี้ยโถเด็กถืออย่ามาเกิดนะมึงไอ้ควาย สัตว์ แหม ที่จะเป็นเท่มากใช่ไหมไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยแต่จะเป็นเจ๋งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูถอดเขาปาหน้าแม่งเลยควายไอ้สัตว์หาปีกให้ได้อย่างกูนะไอ้สัตว์เราค่อยมาคุยกับกูเข้าใจเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวถอดปีกตีหน้าแม่งเลยสัตว์ไอ้เหี้ยหน้าจะได้เหี้ยกว่าเดิมเข้าใจป่ะไอ้สัตว์แหมกูถามก่อนไอ้เหี้ยมึงทะลุถุงยางมาเกิดหรือเปล่าฮะไอ้สัตว์ไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยทำเป็นโชว์เจ๋งไอ้เหี้ยกูอยากจะเอาตีนเขี่ยหน้ายุบหายเลยสัตว์ไอ้เด็กดูดเล็บขบพ้องตายไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะพอละเหนื่อย
เดี๋ยวผมขอพูดบ้างนะ นี่นะไอ้อ้วนนะ อ้วนอ่ะ ถ้าจะแบบยังไงอ่ะถ้าเกิดจะดึงหน้านะ ควรทำสกอร์ให้ดีๆเดี๋ยวนะแล้วค่อยไปดึงหน้าหรือว่า ไอ้หนูอ่ะสกอร์หนูอ่ะยังติดลบอยู่เลยเว้ยอ่ะหนูจะดึงหน้ากับพี่อ่ะยิงก็โดดหน่อยนะ ถ้าจะโซซ่านะ ไอ้นี่เลยหรือว่าแบบยิงกันได้โหดฝึกมาดีๆอะไรมานี้หน่อยเข้าใจปะแบบไม่ต้องมาชมมาซ่าหรอกกระจกกระจอกเดี๋ยวมึงอ่ะ อ้วนเดี๋ยวมึงอ่ะ แม่งอ้วนดามที่ฝ่ายทั้งผัวทั้งเมียคุยไอ้เหี้ยทำไมแบบยังไงอ่ะ เราทำมาตรงแบบเมียมึงก็ตอแหลเหลือเกินนะไอ้เหี้ยตอแหลร้อยโอ้โหสัตว์แม่งเป่าพวกผม พูดไม่ถูกอ่ะเป่าแต่อ่ะ แต่หล่อตอแหลอ่ะไอ้เหี้ย วันเนี้ยเข้าใจปะ เมียมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเรียนไม่จบปไอ้เรียนจะไม่จบป.3เลยถุยแต่มันตรงไปแบบ อยากได้ดงได้หน้า ทำแบบไปด่าคนเขาทุยมึงมีแค่นี้เหรอทำไมแบบพวกกูไปด่าแล้วมันไม่ด่าพวกกูกลับบ้างวะฮะ ทำแบบยังไงถ้าเกิดจะเจ๋งอ่ะขอแบบเจ๋งแบบ12 ชั่วโมงใช่ไหม15 ทีกูไม่เอาหรือว่า โตทำไมมาพูดโตขอแบบเจ๋งๆหน่อยสินะ ไม่มีอะไรจะพูดหรอกวันเนี้ยหรือว่าแต่เขาบอกเขาฝากหน่อยถ้าจะดึงหน้าทำสกอร์ให้ดีๆก่อนนะหรือว่า อ่ะท่านดิวอันดิวซัพพอร์ตเจอเลยครับ
ก็ผมจะบอกให้ถึงว่านะ คุณอ่ะมาเปรียมเจียวเพื่อนผมอ่ะ พวกผมมา คุณ โธยังเด็กกระจอกงอกง่อยด้วยปัญญาอยู่เลยมาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ แล้วมาท้าย สกอร์ยังปั๊มอยู่เลยนะ ไอ้เหี้ย มึงยังปั๊ม2/9เลยพวกกูอ่ะเล่นสดไอ้สัตว์สกอร์ไม่มีติดลบนะ เออไอ้พวกที่ยังแฟนเพื่อนอ่ะถามหน่อยหลังหน้ามึงยังกบเลยสัตว์ อยู่ข้างถนนไหน แย่งไปอ่ะหัดดูบ้างว่าผู้หญิงผู้ชายนะ เออ นี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอกเพราะนี่ก็คำพูดไม่เยอะหรอก ถ้า ยังไงผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับ
นี่นะไอ้อ้วนนะบอกก่อนนะแต่ถ้าน้องก็จงแบบยังไงที่มาโพสใน YouTube พี่อ่ะคนจะรักกันแล้วเสือกอะไรนะ คนจะรักกันแล้วเสือกอะไรนะ เออก็แล้วที่ผัวมึงอ่ะ แบบยังไงอ่ะถ้าแบบไปลงเป็นห้าวได้หน้าอยากได้หน้าไปด่าผู้หญิงในแคนถุยเมียมึงอ่ะนะ ถ้าแบบได้หน้าถุยที่ทำมาดูแบบโชว์เหลือเกินไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นนะได้มึงไปด่าใครแล้วอันนี้ทำไปเป็นด่า อย่างน้อยพวกมึงอ่ะไม่รู้จักพวกกูด้านรู้ป่ะ อยู่ของพวกมึงไปเถอะอยากรู้ใครจะคบมึงวะ มีแค่นี้แหละฝากไว้แค่นี้แหละจบๆเดี๋ยวพบเพลงนี้ว่าไพ่อ้วนนะครับก่อนจบนะครับ
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งมันตุ๊ดหรือเปล่าวะ กระทืบแม่งเลย
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ไอ้เด็กคนตูด
ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ไอ้หน้าเหี้ย
ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ไอ้แม่ย้อย
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ว่าไงวะสัตว์
ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
เหี้ยแม่งตุ๊ดนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
แม่งเจอเดี๋ยว
ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
แม่งโดน
ไอ้พวกขนตูดพวกนี้แม่งเก่งแต่ตอนลับหลังแม่งเลือนไปทั่วไอ้พวกกระหลัวเดี๋ยวหงายปังหลบหลบซ่อนซ่อนชอบนินทาเหมือนผู้หญิงเจอตัวเมื่อไหร่นะมึงไอ้สัตว์กูยิงทิ้งพออยู่กับพวกกับพ้องพวกเฮียนี่แม่งโคตรพยองหาตีได้ชาวคณะแล้วแม่งจะหายไปอย่างว่องแม่งด่าคนโน้นทีแม่งด่าคนนั้นทีพอเจอตัวเป็นๆไอ้สัตว์แม่งเข้าไปตีซีไอ้พวกส้นตีนส้นมือพวกนี้แม่งว่างชิบหายบางทีไม่มีอะไรทำแม่งเข้าไปด่าออนไลน์เรื่องเฮี้ยๆพวกเนี้ยแม่งหัวไวแม่งหัวไบรท์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะไอ้สันดานไอ้งามไส้อยู่ตอนหน้ามึงเงียบวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ลับหลังเสียงดังวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ตอนหน้ามึงหงอยวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะพอเจอกูมึงหลบวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ตอนหน้ามึงเงียบวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ลับหลังเสียงดังวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ตอนหน้ามึงหงอยวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะพอเจอกูมึงหลบวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะไอ้พวกปากเก่งสึกทำเป็นเบ่งสึกทำเป็นเก๋าพออยู่ต่อหน้าก็จ่อยทำเป็นหงอยสึกทำเป็นเฉาไอ้กันหลุดได้แต่ผู้ซีซัวเจอของจริงทำเป็นเหงาอยู่ดีๆไม่ว่าดีสึกรถหาที่กลับบ้านเก่าพออยู่กับคนนี้แม่งก็ด่าคนนั้นพออยู่กับคนนั้นแม่งก็ด่าคนโน้นไอ้พวกนกสองหัวแม่งขี้กลัวแม่งใจตุ๊ดกูบอกให้หยุด ไอ้ส้นตีนมึงเชื่อกูดิไอ้หนูมึงเก็บเอาปากไว้แดกข้าวอย่ามัวแต่เห่าแต่หอนแม่งเสียเวลากูแดกเหล้าถ้ามึงไม่ยอมหยุดเดี๋ยวมึงจะโดนส้นตีนชุดใหญ่ทีนี้ละของจริงจำใส่หัวกระบาลของมึงเอาไว้อยู่ต่อหน้ามึงเงียบวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ลับหลังเสียงดังวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงหงอยวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะพอเจอกูมึงหลบวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงเงียบวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ลับหลังเสียงดังวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงหงอยวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะพอเจอกูมึงหลบวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะไอ้พวกกะโหลกกะลาพอมีเวลาว่างก็ปากหมาต่อหน้าแม่งทำเป็นติ๋มแต่พอลับหลังศึกทำเป็นซ่าซุบซิบนินทาแม่งแอบด่าแม่งแอบเมาอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์กูจะทำให้มึงน่ะหยุดเห่ามึงส่องกระจกชะโงกดูเงาดูซิเป็นหญิงหรือชายกล้าทำแต่ไม่กล้ารับหรือว่ามึงเป็นนางอายขอกูระบายอารมณ์ให้สมความปรารถนาก็เพราะกูอยากจะรู้เหลือเกินไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงเงียบวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ลับหลังเสียงดังวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงหงอยวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะพอเจอกูมึงหลบวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงเงียบวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ลับหลังเสียงดังวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะอยู่ต่อหน้ามึงหงอยวะไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะพอเจอกูมึงหลบวะไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ไอ้เย็ดม็อกเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งต้องโดน
ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
แม่งเล่นกับใครไม่เล่นไอ้สัตว์แม่งเล่นกับกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
จะบล็อกหลังแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
บล็อกแม่งเลยบล็อกแม่งเลย
ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งไอ้หน้าหนังตีนเลยไอ้เย็ดบล็อก
ไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ ไอ้สัตว์มึงตุ๊ดหรือเปล่าวะ